มาชมการแต่งหน้าเจ้าสาวเช้าเที่ยงกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการตกแต่งทรงคิ้วแล้วก็เตรียมผิวค่ะ ผิวที่ดีคือผิวที่เย็นแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เจ้าสาวส่วนใหญ่นอนน้อย ผิวจะร้อนนะคะ พี่พาวจะเตรียมผิวให้เย็นลงจากนั้นค่อยแต่งหน้าต่อไปค่ะ จากนั้นพี่พาวจะลงรองพื้นทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวคอนะคะ สร้างมิติให้ใบหน้าด้วยการ shading ลงแป้งแล้วก็เริ่มงานสีสันค่ะ ชุดเจ้าสาววันนี้นะคะจะเป็นโทนทองพี่พาวก็จะแต่งโทนสีตาประมาณนี้ค่ะ ช่วงเช้าเป็นชุดไทยพี่พาวจะใช้ขนตาที่ค่อนข้างบางเบาด้วยนะคะ
ดัดขนตาเพื่อเป็นฐานของขนตาปลอม แล้วก็ปัดมาสคาร่าก่อนนะคะ จากนั้นก็ติดขนตาค่ะ ขนตาปลอมก็จะประมาณนี้เลยเวลาปัดขนตาล่างเราจะให้ลูกค้ามองบนนะคะก็ติดชั้นพับตาให้สวยค่ะ
เวลา แล้ว
ด้วยตาข่ายติดตาสองชั้นได้ประมาณนี้เลย ช่างผมวันนี้เป็นพี่โตนะคะ เจ้าสาวเลือกทรงหางม้าเป็นทรงแรกค่ะ จากนั้นพี่พาวก็จะมาเขียนคิ้วค่ะ สกรีดเส้นคิ้วด้วยเมจิกแบบนี้ค่ะแล้วพี่พาวก็จะสลับมาแต่งหน้าเจ้าบ่าวนะคะ ในขณะที่พี่โตทำผมเจ้าสาวให้เสร็จค่ะ เจ้าบ่าววันนี้คุณหนุ่มมีรอยสิวเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนเหงื่อเยอะ พี่พาวก็จะลงให้บางนะคะ เติมคิ้วนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มา finishing เจ้าสาวต่อค่ะ เสร็จแล้วลุคแรกสำหรับงานเช้านะคะ จากนั้นเราไปดูลุคช่วงเปลี่ยนชุดกันค่ะ คุณเตยเลือกผมแบบปล่อยครึ่งหัวค่ะ
เมคอัพพี่พาวก็จะปรับให้ดูหวานขึ้นนะคะ แล้วก็มา touch up หน้าเจ้าบ่าวอีกครั้งค่ะ
เยอะแต่ว่าค่อนข้างจะอยู่ดีเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่พาวขอขอบคุณคุณเตยแล้วก็คุณหนุ่มมากๆนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ